เดี๋ยวพรุ่งนี้หลานจะแต่งงานต้องเอาหีบทองไปให้หลานเราเออ ไม่ได้สิ ถ้าเกิดเราหลับไป และมีพวกมาขโมยทองทำไงอ่ะ ตายหาเลยฉัน ต้องหาวิธี เดี๋ยวทองหนุนหัวเลยแก เอาไหมล่ะเอาทองหนุนหัวแล้วถ้าเกิดมีพวกมาขโมยมาดึงทองออกหัวแล้วหล่นตุ๊บไล่จับขโมยได้ทันเป็นความคิดที่ดีเดี๋ยวกราบทองก่อนก่อนนอน
กราบทอง หายพระยังไม่ยอมไหว้เลย กราบทอง
สบายใจแล้วนอนแล้ว
มันรู้ได้ไงว่าเรามา ชี้หน้าใหญ่
คุณพระช่วย ฝันไม่ดีเลยแม่ ฝันว่าตลกจะมาขโมยทอง
ที่ผายฝันแม่นซะด้วย
ยังอยู่ยังอยู่ นอนได้สบายเลยฉันที่นี่
ฉลาดรู้ เอาทองไปหนุนหัวแน่ถ้าเกิดเราดึงออกมาเลยเนี่ย หัวมันก็ตกพื้นตื่นไล่จับเราทันแน่นอน เอาไงดีวะเนี่ย เอ้ยถอดหัวให้ด้วย
เอาเลยครับ
ต้องไม่ให้หัวมันตกพื้น
ไม่ยอมให้หัวตกพื้น คว้าหีบทองครับเปลี่ยนครับนี่ อ้าวแล้วจะหยิบหีบทองที่เปลี่ยนก็หยิบไม่ถึงทำไงอ่ะ ใช้ฝ่าเท้าครับนี่ รองแทนไปก่อนฮึบ ฮึบ
สบาย
เออไปเลยครับ
เอาทองมาเปลี่ยนเหลืองเหมือนกันไม่ทองหรอกพี่
ฮึบ
รอมันไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไป
ฮึบ
ยังอยู่ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวจะเอาทองไปให้หลานก่อน ก่อนจะไปเดี๋ยวกราบทองสักหน่อย ไม่ทองเก่งแปลกๆนะเนี่ย สงสัยทองจะบูดเฮ้อ ทองมันบูดได้ ได้เวลาแล้วเดี๋ยวทองไปให้หลานก่อนเฮ้ยกูไปนะ
อาโชคดี
ชมการแสดงกันต่อครับขอบคุณเจ้าภาพครับคุณบัตรคุณธนดานะครับ ที่เก็บทีมงานสอนรามน้ำเพชรมาทำการแสดง